มีก่อน
เออเบิ่งเส้นครับผม มีทุกอย่างเลยแต่เยอะด้วยแต่ละอันครับผม
เสร็จแล้วค่ะแม่
เอาเส้นใหญ่ดีกว่าแม่เอาเส้นใหญ่เลยครับพิเศษครับผม พิเศษเส้น ชอบเส้นครับ มาใส่ผัก ได้ขอเบอร์กันหมอต้มเส้นนะครับ โอ้สุดครับผม ขายหอจักถุ่มครับนี่
ส่งเงินมาเลย
<laughs> แล้วแต่ป่ะครับ
แต่ตอนน้ำเจ็บ
ว่าบรรยากาศอยู่นี่เป็นร้านบ้านตัวเองนะครับ เดี๋ยวพาบอกพิกัดครับผม นี่ครับซอยศิลพันธ์ครับผม ทางครับ ฝั่งสามหมอครับ ออกไปนี่ก็ ถนนเส้นใหญ่เลยครับผม นี่ครับสี่แยกเลย สี่แยกตรงไปกับไปพังโคนวาริชเลย
น้ำตกเลย
ครับเอาน้ำตกข้นๆ ก็ต้องเอาน้ำลายเลยแม่ข้นๆ เออครับผม สุดยอดเลย อืมที่ต้องการได้เส้นแบบ เส้นเนื้อด้วย พิเศษจักบาทละแม่
สี่สิบ
สี่สิบบาทนะครับผมโอ้ราคาถูกมากเลย โอ้เทียมเจียว คั่ว ครับน้องๆมากินแซ่บปะครับ
แซ่บครับ
โอ้ ครับที่เด็ดมีหนังไก่บ้างผม เดี๋ยวหนังไก่ไปกินกับก๋วยเตี๋ยวด้วยครับผมหนังไก่ทอดกรอบ โอ้ยไหม กับแกบสันดีเลยนะครับ
ได้ ขอบคุณครับ
สด
ไม่เห็นตรง
เอ๊ะมัน
ครับแตกต่างกันไหมล่ะครับผม พวกนี้หมูกระจกแล้วก็ แคบหมู แต่ทีเด็ดเขาเป็นหนังไก่ครับผม ว้าวเบิ่งพริกเสียก่อนครับผม ผักจีสิหอมมากเลยครับก็นี่แหละครับผมสดๆนี่อร่อยเหมือนกันนะไม่ใหญ่มากเลย เทียบเบิ่งกันเลยครับผม โอ้ยเตี๋ยวยี่สี่สิบครับผมสุดยอดมากเลย ผักก็หยิบเอาครับผมตามสบาย อืม คลุกกระเทียมเจียวกับถั่วให้เข้ากันก่อน สุดยอดเลยคุณแม่ เผ็ดแบบเลือดแบบถูกใจเลยครับผมนี่ครับน้ำออกสีชมพูอองต้อง อืมมาตรฐานครับ แซ่บมากเลย สุดยอด อืมพริกผัด ไปเลย เวลาสูตรนี่ตรุบเลยแหละครับเนี่ยสดๆนะครับ ทีเด็ด ลองหนังไก่ก่อน ส่วนแคบหมูได้วะ อืมมัน มีความมันครับผม หอมกรอบ จะมาก ขอเข้มข้นอีกหน่อย อุ้ย เทียบกับนายเบิ่งครับลูกหนึ่งนี่รู้เรื่องเลย เกิน เผ็ดเลเวลความเผ็ดที่นี่จะเกินเลเวลไหม อืม อ่า รู้เรื่อง อืม เผ็ดมาก เจอของแล้วครับ โอ้โห สี่สิบบาท ราคาคุณภาพ หอมมากเลยครับผม เติมน้ำตาลอีก สองจึก โอ้โห เด็ดอ่ะ หนังไก่ช่วยได้ เอากันแซ่บมากเลยครับผม ต้องไปตีก่อนครับนี่ ดูเรื่องครับ เผ็ดมาก พี่เห็นเผ็ด อืม แต่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย แซ่บมาก ยอมแพ้ครับ เผ็ด สามลูกเลย น่าจะดีมากครับลูกชิ้นเนื้อนะครับ เป็นร้านแซ่บอีกร้านครับในบางสามหมอ มาตรฐานเลยเหรอครับ ทั้งปั่นทั้งแซ่บ นะครับผมแซ่บมาก